สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะโหนัชชาถือไขควงด้วย เราจะมา ต่อคอนโดแมวหรือเสาแมวนั่นเองนะคะ คือว่าเสาแมวเนี่ยเสาแมว ตอนที่ซื้อมาเนี่ยคือมันสูงมากเราซื้อแบบรุ่นใหญ่มาเลยไงแล้วคนที่เราซื้อแมวมาฟาร์มแมวเขาบอกว่ามันสูงไป น้องยังไม่สามารถแบบว่าอยู่สูงอย่างนั้นได้อะ
อันตรายถ้าตกลงมา
ใช่ ถ้าเขาตกลงมาบางทีเขายังไม่มี skill ในการกระโดดหรือลงจากที่สูงไง แล้วเขาอาจจะไม่รู้ว่า เอ๊ะ ตรงนี้ลงไม่ได้แล้วก็ตกลงมาเนี่ยบาดเจ็บได้ ฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยเอาออกให้มันเตี้ย
เอาออกมาทำให้สูงเขาบอกว่าสูงประมาณเนี้ยสักประมาณเมตรครึ่งอะไรเงี้ยแถวเนี้ยโอเค
ใช่เขาบอกว่าเท่าเท่านี้โอเค เราก็เลยแบบอ่ะงั้นเท่านี้
ทีเนี้ยในห้องแมวของเราเนี่ยตอนนี้เขาก็ใช้ทุกส่วนนะคุ้มค่าหมดแหละ
ใช่ใช่ดูดิ
ที่นอนบ่อยสุดคือไอ้นี่แหละเหมือนที่
เขาชอบนอนนี้มาก
เออคนเขาชอบบอกกันว่ามันชอบนอนลูกแก้ว
หลุมอวกาศ เออลูกแก้ว
ไอ้ไอ้ผ้านี่กลับไม่ค่อยนอนเนาะ
นอนน้อย แล้วก็อ่ะไอเนี่ยขูดจนลุ่ยเลยเขาชอบเขารับเล็บตรงนี้
อ่า อ่าทีเนี้ยสิ่งหนึ่งที่
รับเล็บตรงนี้
เจมินายเราเนี่ยคือสนใจมาตลอดคือไอ้บ้านบนสุดนั้นน่ะ
เขาเขาจ้องตลอดนะเขาอยากขึ้นไป
ใช่คือเขาพยายามจะปีนเขาพยายามปีนโดยปีนจากไอ้เนี่ยไอ้ห้าเหลี่ยมอ่ะกระโดดขึ้นไปเขาก็เอาแขนไปเกี่ยวไว้นึกออกป่ะ
แต่มันยังไม่สำเร็จ อืม
แล้วเขาแบบพยายามจะเทคตัวขึ้นไปแต่มันไม่สามารถทีเนี้ยถ้าเผื่อว่าต่อว้าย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 
อืม ทีนี้ อะไร
เจมินาย
จะไม่ได้เขี่ยปะ
ทีเนี้ยเผื่อเราต่อไอ้คอนโดแมวขึ้นไปเนี่ยเขาจะ
อืม
access เข้าบ้านได้แล้ว
เออเออทีเนี้ยตอนเนี้ยเขาบอกว่าถ้าจะต่อสูงอะต้องให้น้องแบบสักเจ็ดเดือน เราก็เลยแบบตอนนี้น้องเจ็ดเดือนกว่าแล้ว น่าจะได้แน่นอนละ
แล้วน้องนี้เจ็ดอายุเท่าไหร่นะคะ
เจ็ดขวบ เท่าไหร่คะ
เจ็ดขวบนะ
หกขวบค่ะ
อ่านัชชาจะมาช่วยต่อ
ค่ะ เจมินายอายุอ่ะอัปเดตเจมินายหกเดือน
เอามาอัปเดตเจมินายกันดีกว่ามานั้นชานั่งลงมา
เจมินายขนร่วงเยอะมากแล้วแบบพิมพ์ไม่ไหว เป็นภูมิแพ้ทุกครั้งที่มาเล่นกับน้อง เนี่ยคือตอนนี้มันหน้าร้อนด้วยไง คือโอ้โหแม่อุ้มแล้วหนักอึ้งมากดูดิตัวใหญ่เต็มไม้เต็มมือ เจมินายเนี่ยอายุเจ็ดเดือนกว่าแล้วก็หนักแม่ว่ามีห้าโลกว่าแล้วคือเดือนเดือนหนึ่งที่ผ่านมาที่ไปหาหมอหยอดยาอะไรพวกเนี้ยไปชั่งอ่ะเขาแบบปริ่มปริ่มห้าโลแล้วแม่ว่าตอนนี้ต้องมีแบบห้าโลกว่าแล้ว
หนักกว่าโม่ยัง
หนักกว่าหนักกว่ายองวันหนักกว่าโม่นะไปถ้าไปลองไปอุ้มหมาแล้วมาอุ้มนี่นะโหแตกต่างมาก
เหลือเชื่อทำไมแมวถึงหนักกว่าหมา
หนักมากเนี่ยแบบหนักมาก
นัชชาอุ้มสิหนักกว่าโม่ไหมลูก
อุ้ยระวังไก่ควงมาหวัด
เอาไก่โก้เก็บก่อน
หวาดเสียว
<laughs> ไหนไหนอุ้มสิหนักกว่าโม่ไหมหนูอุ้มบ่อย
หนูอุ้มไหวไหม
ไหว
ๆนัชชาอุ้มทุกตัวบ่อย
หนักกว่ายองแน่นอนอ่ะจ้า
เอ๊ะ โอ
โอ้
ห้นักมาก
หนักมากหนักกว่า
ๆหนักกว่าโม่ไหม
หนักกว่าโม่ไหมอาจจะพอกันหรือเปล่าแต่ว่ายองอ่ะเบาหยองอันเนี้ยคือหนักดูดิตัวจะไม้จะมือดูพุงดูพุงดูพุงพุงเขา
โอ้โน
อันนี้ยังไม่ได้ทำหมันนะอ้าวเมื่อไหร่จะพาไปทำหมันคะ
ยังเลยจริงๆแล้วควรจะทำช่วงๆนี้แหละแต่ก็เออยังไม่ได้พาไปสักที อืมดูดีน่ารักไหมเจมินายน่ารักที่สุด
อ่าถ้าชาจะเป็นอะไรช่วงนี้เป็นไงบ้างลูกหนูมาเล่นกับน้องบ่อย
ซน
ส่วนมากเขาอ่ะจะชอบไปนอนรอหนูตรงหน้าประตูตลอด
เขาชอบไปนอนตรงข้างหน้า
ๆเขาชอบไปไฟกับโม่กับยองตรงหน้าประตูเนี่ยใช่ไหม
ไปจ้องกันไปจ้องกันแล้วก็ว่าเอ๊ะใครชนะอะไรไม่หรอกไปจ้องกันเฉยๆไม่หรอกเขาชอบไปนอนตรงบันไดบางทีก็นอนบนโต๊ะแม่มันเป็นหินไงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ย
เนี่ยบนโต๊ะหินเนี่ยชอบ
ก็ชอบมาก
แล้วก็เนี่ยดูเอ่อเขาเรียกอะไรร่องรอยเนี่ยเนี่ยก็
เบาะปลาปลาโกรธมากเลยเนี่ยเจมทำเบาะปลาดูดีผ้าลุ่ยหมดเลย
เนี่ยควรควรแบบเนี้ยแบบเนี้ย แล้วก็
คือเขาไม่ได้มาข่วนเพื่อรับเล็บนะถ้าข่วนเพื่อรับเล็บก็เละกว่านี้แต่นี่เขาแค่กระโดดเล่น
แล้วแม่ก็โดนไปไม่ใช่น้อยโดนอะไรบ้างคะ
แม่ก็โดนเนี่ยแขนแขนมือมือขาแบบบางทีเล่นกันน่ะแต่ที่วันก่อนหนักๆเลยก็คือนิ้วง่ามนิ้วเท้าตรงเนี้ยคือแย่งเขาชอบรองเท้าแตะบ้าง
คือเวลาป้าเข้าห้องเนี้ยป้าเข้ามาปุ๊บป้าจะสละรองเท้าให้เขาทันทีเลย
เหมือน เนี่ยที่ป้ารองเท้ากระเด็นอยู่นะคือรองเท้าป้าป้าจะถอดปุ๊บปุ๊บเพราะว่าเจมจะเข้ามาแย่งทันทีแบบเหมือนเขาไม่ได้แกล้งอะไรเขาเล่นแล้ว
สละให้เขาทันที แล้วชาลองไปหยิบมาหน่อยเดี๋ยวลูกมาเขาเขาชอบมาก
แล้วเขาอ่ะก็เลยแย่งแล้วเขาเกี่ยวเท้าแม่ตรงเนี้ยแล้วแม่ตกใจคือเขาจะเกี่ยวรองเท้าแหละแต่มันมาโดนนิ้วแล้วแม่ก็เลยดึงคราวนี้เลือดเลยพุ่งเลยหยดเลย
อ่ะแม่ทำให้ดูใหม่
ไม่เอา
อ่ะเจมมา
เขาชอบ
รองเท้าปลาก็ขาดขาดอยู่ด้วยเนี่ย
เขาชอบมากแบบเอาหัวซุกเข้าไปแล้วแม่บอกมันเหม็นเจมมันเหม็นยาเจมก็คือกินได้ดีนอนหลับได้ดีแล้วก็
นี่ขาเขาเจมปะเนี่ยฮะ
เอ่อเล่นไปทั่วห้องปีนป่ายต้นมงต้นไม้ของแล้วชอบอันนี้เขี่ยของลงพื้นสมมุติมีปากกาหรือมีอะไรวางอยู่วันนั้น ไอ เอส ดี card ปะหรืออะไรเนี่ยเขาจะชอบเขี่ยให้มันตกพื้นเล่นอย่างเงี้ยตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดไม่รู้สนุกหรือไงไม่รู้นะแล้วก็ชอบเล่นกล่องเวลานั้นก็ชอบมานั่งในกล่องวันนั้นบอกไปแล้วเนาะเออไม่ว่ากล่องอะไรเล็กแค่ไหนก็จะมานั่งนั่งลองนั่งดูแล้วก็เดินออกไปอย่างเงี้ย เออแต่ว่าของเล่นที่ซื้อให้นะเนี่ยอย่างเงี้ยถุงกระดาษที่แบบว่าแมวชอบมุดอ่ะไม่เล่นนะเปิดให้เล่นเนี่ยอ่ะเจ๊มามุดเร็วไม่มุดแต่ถ้าเป็นถุงแบบซื้อมาจากห้างตลาดอ่ะมุด
อ้าว
เออเขาจะแบบของเล่นเขาไม่เล่น ไหนเจมมามุดแล้วอ่ะจ๋ามุดให้เจมดูก่อนมุดอย่างงี้เออยังไม่เออดูดิ มุดไหม เจมดูไหม
เจมส์ทำหน้าแบบเนี้ย
เออ
ไหนจะทำแบบไหน ไหนแล้ว
<laughs> จะทำอะไร
ของเล่นสุดโปรดเขาคืออะไรนะชาหยิบมาสิลูกของเล่นสุดโปรดเขา
ของเล่นสุดโปรด
ลูกบอลน่ะเหรอ ลูกบอลที่เขาเตะไปทั่วห้องอ่ะสีส้มๆอ่ะ
เตะทั่วห้องเลยไป นะชาหยิบลูกบอลสีส้มมาหน่อยลูก
คุณนี่นี่ไง
เตะไปทั่วห้องเลย
มันเริ่มขาดแล้วอ่ะ
เตะ
เอ้ามันเริ่มขาดแล้วตอน
นี่ลูกบอลมาจากไหนคะลูกนี้
ครูแจมให้ครูแจมคือเป็นครูสอนร้องเพลงของพิมพ์อ่ะ
อ๋อ เขาเลี้ยงแมวใช่ไหม
เขาเลี้ยงแมวเหมือนกันใช่แล้วเขาก็ซื้อมาอ้าวมันมีเม็ดอยู่ในนี้หายไปละจริงๆมันจะมีเม็ดกิ้ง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 อยู่ในนี้แล้วมันขาดหลุดไปแล้ว
เขาถึงรู้ว่าชอบแบบนี้เหรอ เนี่ยเจมส์ชอบมากเตะทั่วห้องเลยอ่ะเจมส์
เตะไปทั่วห้องเลย
ส่งให้เจมส์สิ
เป็นลูกบอลแต่ตอนนี้มันขาดไปแล้วเนี่ย รองเท้ารองเท้ามันดูมาเนี่ยบอกเจมรองเท้าป้าอย่าไปยุ่ง เจมเข้าตลอดเข้ารองเท้าตลอด
เนี่ยเราลองแย่งนะเขาจะตะปบไว้เลย
กลางลิฟต์และ
กลางเล็บไม่เห็นเลย
ผม
เอาไปไหนอะลูก อ๋อเอามาวางไว้ข้างหน้าให้เห็น เนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาก็เขาทำท่าเต็มพร้อมแล้วเขาก็กระโดดใส่อย่างนี้ป่ะ นี่ไงเออ อ่ะวันนี้เราจะมาพูดเรื่องต่อเสาแมวก็คือเราก็ทำการเก็บ
อ่ะมาต่อเสาแมว ชอบพูดผิดคอนโดแมวไม่ใช่เสาแมว
คอนโดเราเรียกเสาแมวตลอดต้องขออภัยด้วยก็คือว่าเราเก็บไอ้พวกอุปกรณ์ไว้แล้วเดี๋ยวพอถึงเวลาอายุเราก็ตั้งใจว่าจะมาต่อเขาซึ่งวันนี้แหละจะมาต่อแล้วแล้วเดี๋ยวปาจะต่อได้ไหมเราก็เตรียมอุปกรณ์มาเนี่ยไขควงหนึ่งแล้วน็อตอะน็อต
นาชาจัดการ น็อต
น็อตต่างๆของมันอะ
นอตตี้
แย่แล้ว
น่าจะอยู่ป่ะอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเรา
ไหนนาชาดูสิ
น็อตนอตตี้
ชาหลบดิไม่ใช่ว่าโอ้โหป้ากวางเสียง
มันก็ผ่านมาเจ็ดเดือนแล้วนะคุณแม่เอ่ย
เออมันน็อตยังอยู่ไหมอ่ะ
น่าจะเก็บแต่ไม่รู้เก็บไว้ไหนเท่านั้นเอง
Oh my gosh เอ่
ของเขาแมวทั้ง
อน็อตน็อต น็อต
นี่คืออะไรฮะ
ข้าวแมวอ๋ออันนี้ไม่มีอะไรนี่จะตอนแรกจะเอามาให้เจมเล่นแต่ไม่ได้ให้เล่น อันนี้ข้าวแมวอ้าวน็อตหายไปไหนหมดเลยอ๋อนี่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 แหม
บะ
อย่างนี้นะคะ อุตส่าห์เก็บใส่กล่องไว้อย่างดี ป๊าป๊านี่เธอใส่ชุดอะไรเนี่ยชุดอยู่บ้านเหรอ
มันมันเหมือนตอนแรกดูว่าเป็นเหมือนชุดนอนใช่ไหมแต่จริงแล้วเป็นชุดนอน
ชุดนอนนั่นแหละคือเขาอยู่บ้านไม่ได้ออกไปไหนก็ใส่ชุดนอนมันสบายดี
นะชาไขควง เอาประแจมาที่ประแจในกล่องนะลูก
ปัจจัย
ประแจคืออะไรรู้จักไหม
ในกล่องในกล่อง ที่เป็นหกเหลี่ยมลูกประมาณทั้งกล่องนะ
เอาเอากล่องให้ลูกอูไปเลยลูก
ภาษาจีน
ภาษาจีนเหรอ เจมพี่นัชชาหายไปไหน ดูพี่นัชชาทำอะไรพี่นัชชาทำอะไร ฮะ
สมัยก่อนของโปรดหนูคือผ้าห่มตอนนี้กลายเป็นถุง
เสา ตอนนี้ก็คือเอ่อเมื่อก่อนอ่ะคือจริงๆมันก็จะไม่เหมือน pattern เดิมที่เราซื้อมากนักนะเพราะว่าช่างแหลมอ่ะเขาโมให้ใช่ป่ะอุ้ยทำไมมันดูหลุดๆไงไม่รู้ว่าป้า
อ๋อไม่ใช่เดี๋ยวนะ
อ้าวแย่ละ
มันคืออะไร
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้ต้องเป็นเสาสั้น
อะไรก็ดี
ใช่เลอะมากเลยเดี๋ยวขอตัวไปทำความสะอาด
เอาสะพานขึ้นมานะจ๊ะหยิบแผ่นไม้ยาวๆนี่ขึ้นมาลูก
เดี๋ยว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  เอากล้องมาตั้งไว้ตรงนี้ก่อน
เออ
ปวดปวดเท้ามากเลย
เดี๋ยวเอาไปเช็คก่อนนะ
เด็กน้อยหน้าชังหน้าฟัง
ไหนครับ
เด็กน้อยหน้า
นะครับ
หนูชอบ
ก็ค่ะ
จกตรงพุงมากเลย
เจ มส์
มันจะเต็มไม้เต็มมือ
เจมส์ จกพุงจกพุงเหรอจกพุงน้อง น้องพุงใหญ่มากเลยเหรอดูที่ไหนดูหน้าสิ อืมเพลินเพลินเกาคางให้เกาหัวเกาหัว
เต็มจับเท้านะ
เจ้าเจมส์เจ้าเจ
ตุ๊กตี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 
มส์เจ้าเจ มส์
ตุ๊กตีตุ๊กตีตุ๊กตี ตุ๊กตีน้อง
อ่ะขออันนี้หน่อย
อ่าเร็วๆไปช่วยป๊าป๊าก่อนเอาอะไรคะ
เอาถ่านลูกแก้วมา
ฐานลูกแก้วอ่ะ
อุ้ย ไม่กลัวมันหล่นจากมือเหรอ
เสร็จแล้ว
อืม อ่าเป็นอันเสร็จอ่ะเก็บอุปกรณ์ออกมาเจมบ้านใหม่เสร็จแล้ว renovate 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 เออสูงขึ้นจริงด้วย โอ้โห
สูงขึ้นเลย
นี่
ยังยัง
ดูแล้วเห็นไหม อ่าขึ้นไปเล่นเลย
แค่คนยังไง
ต้อง
เธอ
ต้องปิดไม่งั้นเขาออก มันจะขึ้นมาสำรวจหน่อยเร็วไม่งั้นเขาออก ไม่รู้เขารู้ป่ะนี่ไงนี่นี่เจมไปบ้านนู้นแล้วนู่นนู่นนู่นเจม
ขึ้นบ้านได้แล้วขึ้นบ้านได้แล้วเร็ว
เออดูซิเขาจะไปไหม นี่ไงนี่บ้านนู้นไงเนี่ยที่หนูอยากไปอ่ะ
นี่คือเครื่องดูดฝุ่น
เร็วเจม
หนูสายอยากมาตั้งนาน
เจมเร็วเจม เนี่ย เขางงอยู่เขางงขอขอเวลาสำรวจนิดนึง นี่ไงนี่เขาก็งงแหละว่ามันเปลี่ยนไปเนี่ยแบบเหมือนกันลงมาอะไรเงี้ยตอนแรกเขาลงตรงนี้ได้เลย ขึ้นไปยืนบนนั้นละ งง ทำไมบ้านหนูเป็นงี้
นัชชามาสนุกไงคะลูก
จะเอาอีกแล้ว คือเขาอะมาหาช่วงเนี้ยนะชาปิดเทอมมาหาเจมทุกวันมาเล่นกับเจมทุกวันเลยเล่นอะไรบ้างเล่นอะไรกับเจมบ้าง
เล่นเลิศบ้างหรือไม่ก็เล่นแบบว่าเป็นคนจนบ้าง
เล่นคนจนแล้วใครเป็นคนจนหนูหรือเจม
หนูกับเจเป็นคนจนแบบว่า
แล้วเจมินายเขาเข้าใจไหมที่นัชชาเล่นอ่ะ
แบบว่าแบบว่าเล่นพี่น้องโจรกันไง
พี่น้องจน น่ารัก ใครน่ารักครับ ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้ว
โอ้ยสูงมากสูงมาก หนูไม่เคยสูงเท่านี้มาก่อนเลยค่ะ
นี่เหรอ เฮ้ยเข้าแล้วเข้าแล้ว
ในที่สุดก็ได้เข้าบ้านแล้วค่ะ นี่แหละความใฝ่ฝันของหนู หนูอยากจะเข้าบ้านหลังนี้มาตั้งนานแล้ว แต่หนูโดดไม่ถึง
เอื้อมไม่ถึงกระโดดหน่อยลูก ไหวไหมไหวไหม ไม่ได้โอ้ได้เข้าบ้านแล้ว <laughs> กว่าจะได้เข้าตัวใหญ่ขับบ้านดูดิ โอ้นี่แหละที่เขาอยากจะเข้า สำรวจสำรวจ นอนเลย โอ้โหน่ารัก น่ารักไหม ถ่ายรูปถ่ายรูป เราก็มาทางนี้ก่อนลูกเอออ่ะดูสิอ่ะเขารู้ละเออเก่ง
เพลินแล้วอะไรเนี้ยเพลินละ
เก่งแล้วเก่งแล้ว
แล้วมีปัญหาว่าชั้นมันแคบเป็นไงคะแคบไหม
ไม่แคบเพราะปกติอะเราเปิดแล้วให้เขาอยู่ในบ้านไอ้อยู่ในห้องทำงานเราไงเขาอยู่ไปทั่วแหละอันนี้ก็คือเวลาแบบเขาไปนอนบางทีแบบก็เปิดไว้อย่างเงี้ยแล้วเขาอยากจะนอนลูกแก้วเนี่ยเขาก็ขึ้นไปนอนเขาเราก็เปิดไว้
คือตอนแรกนึกว่าต้องเปิดประตูเนี่ยเฉพาะตอนเราอยู่ห้องแต่ตอนนี้เราไม่อยู่แคมก็เปิดเอาไว้ตลอด
ก็เปิดเออเปิดไว้เพราะอยู่ในห้องเนี้ย
เพราะว่าเขาไม่ได้ทำลายข้าวของอย่างอย่างที่คิดนะ
ใช่ใช่เขาไม่ได้ทำลายข้าวของแล้วก็ถ้าเขาจะนอนเขาก็เนี่ยขึ้นไปนอนเล่นของเขาอย่างเงี้ย
แต่เวลาเขานอนจะกลับมานอนที่นี่นะ
ใช่เขาจะกลับมานอนบางทีบางทีเขาก็นอนบนโต๊ะหินก็คือแล้วแต่เขาเลือกเลยตามสบายเลยอย่างเงี้ยเขาอยู่ตรงไหนก็ได้ ก็คือถือว่าเอ่อห้องของเจมเนี่ยเล็กๆเนี่ยก็ work เพราะว่าเราไม่ได้ให้ขังเขาอยู่ในนี้ตลอดเวลาไงก็คืออย่างที่บอกว่าเปิดแล้วเขาอันนี้แล้วว่าเวลากินอาหารเวลาเขาหิวเวลาเขาหิวเขาก็ขึ้นมากินอ่ะซึ่งเราก็วางอาหารไว้อย่างนี้เนี่ยอาหารเขาก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ยเราทำ
แต่ตอนนี้มีปัญหาเรื่องมดใช่ไหม
มดมันจะมาเราต้องหล่อน้ำไว้อย่างเงี้ยเป็นเราใช้เป็นแบบถาดหล่อน้ำอ่ะอ่าแล้วก็นี่ไงเนี่ยบางทีเจมกินหกอ่ะมีมดมาต้องคอยบี้มั่งแล้วก็น้ำพุแมวก็ใช้ได้ได้ดีนะใช้ได้ดีใช้มาหลายเดือนแล้วก็ไม่มีปัญหาทรายแมวตอนนี้อาจจะน้อยไปหน่อยนะ <laughs> เพราะว่าทรายไม่มาส่งค่ะจริงๆนะใส่เยอะกว่านี้อันนี้ก็คือ
แล้วไอ้ผมเช็ดเท้านี่ work ไหม
ก็ ก็ work นะก็ดักได้เยอะอยู่เพราะบางทีแบบนี่เพิ่งทำความสะอาดไปไงมันก็เลยดูไม่รกปกติเขาตะกุยทีกระจายเต็มทั่วไปหมดนี่ไงเดี๋ยวมากินข้าวก็กินข้าวตรงนี้กินเสร็จเขาก็ลงมาเวลาเขาเข้าห้องน้ำเขาปวดห้องน้ำเขาก็เข้าไปเข้าห้องน้ำกลบเรียบร้อยก็ลงมาอย่างเงี้ยเขาก็รู้เขาต้องขึ้นลงทางไหนอะไรอย่างเงี้ย ก็ดี ระเบียบนี่ไงเริ่มอ๋อเขาเห็นนัชชาเล่นเขาเลยจะเล่นละ
อืม
ทีแรกอะเอาให้เขาเขาไม่เล่นก็อัปเดตกันพอคร่าวๆเจมินายอายุเจ็ดเดือนเดี๋ยวแม่จะพาเขาไปทำหมันแล้วเขาบอกกันว่าถ้าทำหมันเราจะอ้วนเป็นหมีเลยอะ
แค่นี้ก็อ้วนแล้วนะ
นี่ก็อ้วนแล้วแม่จะยกไม่ไหวอยู่แล้วอะแล้วอ้วนเป็นหมีนี่สงสัยหูอุ้มไม่ไหวแน่นะชาวอุ้มไม่ไหวแน่เลยอะใช่ป่ะ
อืม อืม
เออ ก็เคเขาก็แข็งแรงดีเป็นเด็กดีน่ารักตัดเล็บก็ให้ยอมตัดแต่โดยดี ใช่ไหมเจมส์ <laughs> อ่ะลากันไปก่อนกับเจมิไนน์แมวน้อยของเราบ๊ายบาย นี่ก็แมวนะใช้ของแมวตลอด